คนไทยบ้าน ชาแนล สวัสดีค่ะพี่พี่น้อง เมื่อนี้ก็สิพามาเข้าป่าหาเห็ดคือเก่าเด้อค่ะเด้อ เห็ดอะมีแต่ดอกใหญ่ๆค่ะ เดี๋ยวตัดอยู่หลังกล่องก่อนค่ะสี่ห้าดอกนี่แหละหลังกล่องก็ได้ อันน้ำทางนี่ค่ะ แม่นหมดได้ค่ะตั้งแต่ดอกซุ่มนี่ซุ่มนี่ไปข้างๆนี่ก็แม่นได้ค่ะ พอหนานี่คนไทยบ้าน ชาแนลเก็บอยู่ในป่าน ก็เป็นหญ้าเฟิร์นเนี่ยสิแม่ค่ะ ดอกใหญ่คือกันล่ะค่ะแต่ว่ามันติทายยากมันเป็นต้นแบ่ไหมค่ะ มาเลยค่ะ ลุยเลยค่ะก่อนมันสิคำก่อน ใต้สองกัวได้ค่ะแต่ว่ามืดมืด ดอกงาม ขาสั่น ดอกใหญ่ด้วยค่ะโอ้โอ้โอ้ มันเอาได้ว่าเบิร์ดดอกค่ะ เขาเริ่มเพราะว่าเขาเริ่มมันนั่นแล้วเขาเริ่มมัน เริ่มนิ่ม ใช่ค่ะมันจะจุ่มกับอะไรมันก็เน่าไหมคะ เอาใดกันแล้วเนาะค่ะเนาะจังใดไม่ต้องเอาดอก อันเก็บเห็ดมันพิจารณาคักโพดค่ะมันก็เลยซ่า ได้แล้วค่ะเนาะ อ้อมถีบอยู่มีแต่ดอกใหญ่ค่ะ ดอกใหญ่หลายอันขิงแย่เขาไปอยู่ในอัน ช่วงดอกนั่นไหมคะช่วงหู้เนี่ยค่ะเนาะสองดอกเองได้ค่ะเนี่ย ใหญ่อีหลี ถุงก็อยู่ไกลๆนี่แหละค่ะถุงไว้ไกลเก็บหมองนี้แล้วก็สิ หาเก็บน้ำมูนี่แหละค่ะเก็บบ่แล้วดอกมือใหม่ค่อยมาใหม่สิไหมคะ สิไปข้างหน้าหรือสิไปข้างๆดีเนาะคนไทยบ้าน ชาแนลก็ได้ สิข้างๆเนี่ยเนาะค่ะเนาะ สิว่าขยับกล้องก็เซียน ไก่โพดแม่ค่ะ ค่ะ ยิ่งยาวไปนะคะ อะไรมันก็มีเหมือนค่ะแต่ว่ามันไก่ มันไก่กล้องคนไทยบ้าน ชาแนลก็ยัน พ่อแม่พี่น้องกัน ไล่ตาไหมคะ คนไทยบ้าน ชาแนลก็เล่น หามองที่ไกลที่สุด ที่อวยกล้องก็เป็นไก่ๆจังสิไหมคะ หากิน ขาก็เลยสั่นๆ ไหนกล่องเนาะค่ะเนาะ อึ๊บ มาตั้งที่ดีกว่า เนี่ยค่ะ ใกล้นี่ก็แม่นเบิดเด้ค่ะเนี่ย แต่ว่า เนี่ยค่ะ แต่ว่าก็สิต้องเลือกจักหน่อยถ้าเป็นลักษณะเสียค่ะ ก็สิเสียเวลาเฮา เนี่ยค่ะ แม่นเบิดเด้ค่ะ เนี่ยค่ะ แม่นเบิดค่ะ พูดอะไปเลี้ยวไปทางไหนก็แม่นเบิดค่ะ คือสิเก็บบ่เบิดดอกค่ะมื้อนี้ คนไทบ้าน ชาแนล นะเก็บไปทางใดก็แม่นเบิดค่ะ แต่ว่า ดอกเขาก็คือว่า กระโดนไหมค่ะ ตั้งก่อนก่อนกล่องก่อนเนาะค่ะเนาะ เอ๊ะ แม่นเบิดค่ะ ยาวไปไกลๆพุ่นนะคะ เก็บข้างหลังกล่องก่อนเนาะเนาะ ข้างๆขาแม่นเบิดค่ะ แต่มันก็เหยียบได้อยู่ดอกค่ะเพราะว่า ดอกมันกำแล้วไหมคะคือบ่เอาสิไหมคะ ย้อนเอาอันดอกที่มันดีก่อนออกจาก ขาก่อน มาอันนี้เกิดโดนเห็นไหมคะ เกิดโดนแล้วก็บ่มีฝน เนี่ยจุ่มอยู่หม้องนี่ แห้งเอาบ่ได้ โอ้ยไปทางเดียวไปทางใดก็แม่นเบิดค่ะ คนไทยบ้าน ชาแนลก็สิ หมุนเก็บเอา คันง่ายกล้องไหมคะ เอาได้บ่เบิดเห็นปะคะ เลือกเอา ดอกใหญ่ๆค่ะ โอ้ย คนไทบ้าน ชาแนลมาสุปีเด้อค่ะเฮ็ดหม่องเนี่ยค่ะ ตะบ้าน ปีเนี้ยเกิดหลายก็สุปีค่ะ มันต้องมาก่อนหน้านี้จักหน่อยมันจังสิเก็บได้บ่สุดอก เอาบ่ได้เลยค่ะ เนี่ย นิ่มไปเบิด คนไทบ้าน ชาแนลหาหย่อนตัวดอกใหญ่ๆมันค่ะ พาย่างไปมอง ดอกมันงามเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าดอกมันบ่งามก็เก็บบ่ได้เด้ค่ะมันแม่นเบิดเลยเนี่ยเนี่ยจ่ายไปทั้งน่ะ ไล่ไปพุ่นน่ะแม่นเบิดเด้ค่ะ โอ้ยเนาะ ไม่ใช่แม่นเบิดเด้ค่ะ คนซื้อเพิ่นก็อยากได้ดอกงามเนาะค่ะเนาะเฮาก็เลือกนิดจักหน่อย จ้ะค่ะ แม่นหมดค่ะ นี่ค่ะ อันทากก็ตัวดีตัวดีดอกค่ะจั่งซี้ กิน บางทีเฮาไปแล้วแล้วมันก็อั่น ทากกินไหมคะ เฮาไปแล้วมันก็หักออกจากกันสิไหมคะ มันก็ได้เอาถิ่มสิไหมคะ มันก็เลย เอาถิ่มแต่อยู่ในป่านี่ล่ะค่ะ ไปเป็นเชื้อปีต่อไปเนาะค่ะเนาะ อีพีนี้พอแค่นี้ก่อนเด้อค่ะเด้อ คนไทยบ้าน ชาแนลขอเก็บเห็ดก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ